โอ้มีลูกชายบ่
ไป มีแหละ
โอ้สวัสดีจ้าพ่อปู่
เจ็ด เจ็ดชายผู้ไหน
เจ็ดชาย
เนาะเจ็ดคนพุ่น
ห่วย
สอง
ไปเฮ็
เห็นบ่
คนเนาะ
ดไปเฮ็ดหมายเลขมาปี จะสิว่าจังไดเนาะหมอกระจัดยาเฮอบ่ถือเลยบัดนี้
คันว่าเมยเนี่ยหมอแห้งเมย
เออคันว่าเหมือนเนี่ยหมอก็เมยคือกันตอนนี้นะหมอก็บ่จักสิเอายาหยังให้กินนะเออสาวห้าบ่
เออสามห้า
อัน สิว่าจ่ายก่อนหรือว่าสิมื้ออื่นจังจ่าย
มื้ออื่นจะจ่ายแล้วคนเลยจะจ่าย
กดดันกดดันขนาด บ้านบเว้าผู้ไทยมันบ่จ้าบ้านนี่น่ะ
ไปละ
โอ้เว้าผู้ไทยคือกันเนาะ
เออเอาใช่หมด
แล้วเราบอกข้าวน้ำน่ะ
ยัง
โอ้สูบยาจุยเนาะ <laughs> บ่ฟ้าวมันบ่
เออ
เกี่ยวเกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยว เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วไล่ไล่เป็นถงหรือว่าไล่เป็นไล่เป็นส่วนเป็นเอ็กตา
เออหน้าบกว้างกว่าวันนะ
เออน่ะบ่กว้างกันละ
เออ
อยู่นี่มีแต่ไล่เป็นซอบเนาะเอ
เออหลายเป็นโชค
อหมู่บ้านเฮานี่ใหญ่อยู่บ่
ร้อยปลายราคา
โอ้ใหญ่เติบ
<laughs> เออใหญ่เติบ
บะใหญ่เติบ
อืม
ต้องไปเบิ่งตาเฒ่าก่อน
เออเออ
โอ้เพิ่นนั่งผิงไฟอยู่ซั่น ค่อยกะ
ลืมเลยลืมหนักเลย
บ่ได้เริ่มนะมันหนาวอีหลีนะตอนนี้ <laughs> หนาวจนขนแขนลุกพุ่นนะตอนนี้นะเออโอ้แดดจ้า โอ้เป็นเฮือนโอ้ค่อยสะออนเฮือนเพิ่นทุกคนเป็นเฮือนไหมเฮือนไหมเฮือนอัน แบบตะเก่าอันต้นอีหยังอันนี้นะ
จ้ะผักหวานบ่
ปาดค่อยเว้าควันออปะ <laughs> สบายดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ตื่นเต้นว่ามันอยู่อันเกาหลีเว้าแล้วควันออปะหนาวบ่
หนาวแล้วจึงผิงไฟเลย
เออ มันเป็นหนาวแต่ค่อยบ่ได้เฮ็ดหนาวเฮ็ดอิหยังบ่
เดี๋ยวปิ้งซีนอีก
บ่ได้ไปเฮ็ดหน้าบ่
เป็นตะมะนางเป้าเยอะ
บ่แล้วบ่ไปปะบ่ได้นายเฒ่าชู้
โอ้
โอ้มีคนเฒ่าอีบ่
เออ
โอ้
เพิ่นเป็นเพิ่น
เป็นเป็นเลือดท้องเป็นนั่นเป็นตับ
โอ
เอ
เป็น
้
อเอาหนังจังเลยก่อนเด้อ
บี
เฝ้าปิ้งซีนนี่แหละ
เออ
พอเป็นสีเธอลูกชายนะ
เป็นตาได้การอยู่
เออ โอ้มีลูกชายบ่
ไป มีแหละเจ็ด
โอ้สวัสดีจ้าพ่อปู่
เจ็ดชายผู้ไหน
เนาะเจ็ดคนพุ่น
เจ็ดชาย ห่วย
สอง
ไปเฮ็
เห็นบ่
คนเนาะ
ดไปเฮ็ดหมายเลขมาปี <laughs> เอาเจ้าเฮอเฮอเฮอเลยเอาแล้วจะสิเอาเป็นไพ่น้อยหรือไพ่ใหญ่สองคนนี่นะ
เดี๋ยวเอาหมดเลยแล้วเป็นลูกชายกันเจ็ดชายไม่มีพ่อลูกเขาทำนี่นี่ก็
มีรูปจากเฮามาทื่อ
โอ้
สองคน
ยมาถึงมองแล้วบัดนี้ไง
เนี่ย
พี่ซ้ายอยู่นี่
แต่ว่าขัดเอาดีโอ้ สิเฮอไปอยู่ไทยน้ำคอยเรียกว่าสิเฮอมาอยู่นี่ล่ะบัดนี้
อยู่พี่แล้วไปเอ็นหน้าแล้วมาเห็นหน้าแล้วเปล่า
ตา มาเป็นตะแบะเข้าบ่ไหวนะค่อยมา หน้าลายว่าบัดทีนี้นะ
ก็บ่ได้
โอ้บ่ซื้อแล้วเจ็ดคนผู้เนาะรู้ไส้เบิดแล้วบ่เจ็ดนั่น
อืม
ป้า
นี่สอง
โอ
ไม่
้
เจ็ดแปดเก้า
มันเขาเอาลูกเอาแม่ไปแล้ว
ป้า เก้าคนเลยบ่จ้าลูก
อืม
ป้าผู้น้อยสุดจักปีจื้อบ่
ผู้ผู้ลาเนี่ยเอาเมืองที่เมืองเรางามผู้
จ้ะ บ่เราเราจักปีบัดนี้โอ้เรา ทีมเมืองเรางาม
สารวัตรแม่นบ่
เออนะ
เอออยู่
อืมอยู่ใต้อยู่สารวัตร
โอ้
อยู่สารวันเมืองเรางามบ้านนาท่าน
เออ
โบอยู่พุ้น
ผู้ลานะ
ประมาณจักปีจื้อบ่
มีมีชื่อได้ของอยู่ได้
เออหลายเนาะ ผู้ผู้ผู้กกเด้ บ่จื้อคือกัน
ผู้กก ผู้กกยังโยได้ ปีหกสิบแปดจะห้าสิบปลายปีแล้วนะมะ
โอ้
เราเอาก็แนบเน็บหูแล้วคือเทศปีโพเท่า
สิเด้อ
เห็นดิ
เออกอกอันนี้
ประตู
ถ้า
กอก
เฮาก็
เจ้าพออยู่เฉยเลยมาเนอะเลย
ยาบ่
เล่านะอยู่ไทยเฮานะอยู่บ้านนาปอดนี่
เป็นลูกเพ้อ
หลานโพเล่น
โอ้
โพทาน
โอ้ย
เล่นนาน
วาสนาเจ้าก็ได้เป็นแค่พี่น้องกันแล้วบ่ได้เป็นลูกเพอแล้วหรอก
แม่นั่นละ
ได้ยินแต่แม่ว่าว่า
เออเออ
มันบ่อนน่ะพี่น้องเฮาจนเยอะหมดบ้านแล้วว่าสิได้
เอ
แต่ว่าเฮาก็
แม่นั่นแหล
อ
บ่รู้จัก
ะ
มาถึงมองแล้วลูกกูลูกผู้กกห้าสิบปลายพุ่นนะ
เออ
หรืออี
ผู้ท้ายเราบ่จื้อ
ลูกแม่นั่นตายแล้วอีบุญนะ
อื
แม่น
อืม
ม
สิปีสองพันสิบ หกสิบเจ็ดนี่บ่สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละแล้วสิ
มานั่งผิงไฟเดี๋ยวทุกคนเอาบรรยากาศ
ไปไปอยู่เชื่อสมุนนี่นะ
เอาบรรยากาศ
เฮาบ่แต่เก่าเฮาอยู่เวก
อ๋อ
ลูกเราห้าสิบปลายแล้วเราก็จะบ่ทันได้เท่าเนาะ
เออ
เออเจ็ดสิบสามแล้ว
เดี๋ยวนี้
แต่ว่ายังบ่
อืม
โอ้เนาะบ่คือ
เฒ่าเลยเนาะ เออ
บ่คือคนเฒ่าเด้เนาะหน้าหน้าก็ยังหนุ่มๆอยู่มีเคล็ดลับอีหยังจะกินอีหยังเฮือหน้าสดใส
ไม่ได้กินไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs> บ่อันคลิปอยู่ในป่านี่ก็บ่ได้ซอยมันบ่
โบ้
<laughs> ซื้อเขาอยู่บ่ยาสูบคือว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแล้ว
โอ้ยาสูบก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองก็ ปูนั่นแหละปูแล้วก็ซอย
เออเอาปูเองปูเองเออ
พริกพริกพริก
<laughs> พริกพริกขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายใจสิมายามไหมเออการมาทางข้างหน้าก่อน
นะ
อันนั้นน่าจะเอาเอาอันนั้น
เอาเอาเลย
เออ
<laughs> โอ้เพิ่นหิวข้าวบ่ พาทุกคนเฮาเดินทางต่อเนาะบัดนี้เนี่ยอ่า เราบ่คือคนเฒ่ามื้อเจ้าเบิ่งหน้าตาสดใสบ่ตอนแรกเขาก็บ่กล้าบ่บ่ เขาเอิ้นว่าจังได๋ล่ะบ่บ่ได้จะถามว่าอายุเท่าใดเนาะเพราะว่า เฮาย้ายมาทางใดบัดนี้ย้ายมาทางพุ่นเนาะ เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าเราคือจังคนบ่เฒ่าน่ะนะเราหน้าหน้าหน้าเราใสใสเด้ ใสคือจังอันแบบพวกมาพวกอีหยังแบบเต่งตึงก็ได้ถามว่ากินหยังเราก็จะว่ากินข้าว
บ่แต่ว่าผู้เฒ่าแต่เก่าคันสิว่าเนาะหน้าก็เจ้าบ่ได้ชื่ออีหยังเฮาเห็นในตู้เฮา
เออ เออ เออ
หน้าเราไปแบบเราแฮ่งเฮ็ดเวะเมยแฮ่งแดงแก้มเราอันนี้หั้นนะ
เออ แก้มแดงอ่องต้องอยู่นางคอยยังดูขุมขนกว้างกว่าเราอีกเด้อทุกคน
เออ
อันนี้ค่อยทราบไว้ซื้อได้เว้ากับเว้า
หน้าเราใสปานผู้บ่าวญี่ปุ่น
โอ้เป็นคนเข้าบ่
โอ้ย
โอ้
เล่า
รับจ้างบ่พ ของตัวเอง
เออรับจ้างแล้วไปปั้น้ข้าว
โอ เออวันวันเท่าไหร่เขาเจ้าจ้างกันเนี่ยนี่นะ
เขาเจ้าว่าเป็นเป่าไดค่อยหงปั้นได้
โอ้บอ เป็นคนไปคนบ่โอ้ไปปั้น
ปั้น
โอ้หมายถึงว่า
จ้างปั้น
โอ้ลบรถกันเด้อ จะเป็นรถปั้นบ่หรือว่ามีหน้าที่เอาเอาข้าวไปเสียบใส่
เออไปน้ำรถปั้นนั่นแหละ
โอ้ไปน้ำรถปั้นโอ้ โอ้โอ้โอ้ไปไปโอเคโอเคไปน้ำรถปั้นเขาเอาสอบเท่าไหร่
เขาไล่เป็นร้อยซอบเขาทอดห้าเป่า
โอ้ร้อยซอบ
แปะ
ร้อยซอบทอดผู้ควบคุมปั้นเอาห้าซอบ
เอา ร้อยซอบเราเอาห้าซอบ
ร้อยสอบเขาเอาห้าสอบโอ้โอเคโอเคเข้าใจละ
เออ เออ
เดี๋ยวไปถอยรถสบายดี
เอออยู่ดีอยู่ผิงไฟ
เอ
พิงไฟวะ
อ นี่แหละมองจะมาเนาะ
พอแล้ว
กินอีหยังคือดังฟิงไฟซื้อ
ต้มมาไข่ลาวดอกไม้ไข่ลาว
ต้มดอกแคนลาว
ดอกไม้ไข่ลาว
โอ
ดอกเขื่อน้เด็ดเด็ด
ดอกอันนี้ดอกอีหยังก่อ
ดอกไม้ไข่ลาว
เป็นรสชาติจังไดนี่
โย่รสแซ่บแซ่บนะ
คมคม
แล้ว ขม
คล้ายๆคือมากินไหม
อืม
เออ
เออ
บ่เคยกินมารินไหมกะ
มักดินฟ้า
<laughs> บ่เคยกินว่าก็ได้มาอันนั้นบ่เคยกิน เออ รสชาติคำเดียวเลยแซ่บแล้ววะ
อืม
มองเดี๋ยวบ่ต้องตอบว่ารสชาติไหนเราว่าแซ่บเลย
เออแซ่บ
สายเจ้าคือว่าเพิ่นนั่งกินกาแฟ
ก็เหลียวมาเห็นนางคน
เออกินแล้วกินยาแล้ว
อาจจะ กินยาแล้วโอ
ค่อยกินยาแล้วนะ
้
เด้เรา
เออ
โอ
กาแฟเราได้
เอาตัวนั้นก็เอา
้กาแฟเมืองคงบ่เมืองหยัง กาแฟเมืองอาสะพอนเนาะนี่เนาะ โอ้บ่แม่นมีน้ำปั่นขายบ่มีเนาะอยู่นี่น่ะ
นี่บอก
มีอยู่ไส
ปั้นเอาแล้วเหยเครื่องน้องทางที่ปั้นน้องเขากิน
เพิ่น สีเจ้าสีไปก็ถือได้ค่อยหยังต่ำมัวอีหลีเด้อดิ
โอ้ยยาง
สายทางเลอทางเลอลัดทางเลอ
ยางยางไปตามเส้นนี้ตรงขึ้นไปเรื่อยๆกับจักหน้อยก็ฮอด
เอ
เออ
อไป
เออตรงขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็ได้
อืม
แต่แต่ว่าคันกับจอดรถตันเทินเพิ่นได
เลาะเลาะ เลาะกลางบ้านก็ดี
อันนี้เอาอันนี้บ่อันนี้ไปกลางบ้านที่พี่บ่
แม่กลางบ้านยาวขึ้นไปคุณยังไกลบ้าน
อันอันทางนี้เด้อันเลี้ยวซ้ายนี่ไปทางไหน
ไปบ้านหนึ่งอีได้
ไปบ้านหนึ่ง
เอาไปเออต่ออีบ้านนึงอี
แม่
อืม
เออบ้านบ้านอย่างจ้ะ
บ้านบ้านไปบ้านเดียว
บ้านบ่อนคือกันแต่ว่าคนละภาคโห้ย
ใส่หัวชิม
คือกันโอ้บ้านบอลก็สร้างเพื่อเสียอันเดียวกันเป็นบ่
เอออันเดียวกัน
แม่น
อันใดซื้อเก่าอันใดซื้อใหม่บัดนี้
บ้านบ่อนชื่อเก้า
ซื้อใหม่ เออ
โอ้บ้านบอลซื้อเก่าบ้านใหม่ซื้อใส่พ่นซิม
แม่น
อืม
โอเค <laughs> ไปก็คนละลายจะไปหาน้ำปั่นก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
ผู้ผู้กินแล้วในนังสบายแล้วผู้บ่กินมันอยู่บ่ได้ในตอนนี้นะ <laughs> จ้าไปทุกคนผมบอกว่ายางตามทางกลางบ้านคืออยู่บัดนี้เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งปุ๊ เราเข้าเพิ่นนี่
สิมาอยู่เด้นี่ เราบ่
โอ้ขอบคุณโอ้จื้อพร้อมบ่
เพิ่นว่าจังได๋
เราจัก
<laughs> บ่ได้จื้อ
อย่าซ่อนได้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา <laughs> จ้าผู้ไทยก็ละสิกินเหล้าเด้อผมนะจิ้มเหล้าเนาะ
โลดลายฟ้าเฮิ่นบ่จ้า
ใช่โอ้ ไป นี่นะนี่นะ
ก็
ถ้าสะอ่อนครับ
เสบียงอาหารก็เจ้าเตรียมไว้ <laughs> น้ำหน่อไม้ทงกับมักสลี
ใส่ โอ้น้องไม้ ตาตาเขาบ่ได้เหลวเห็นอีหลีอีหลอเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นคือธรรมดาแล้วเนาะ ตาผัดอัน ตาผัดตื่นเช้าเลยนะ ลืมเอาตามานำครึ่งหนึง <laughs> โอ้ อันนี้เขาเฮ็ดเฮ้ยมันเป็นแบบนี้บ่
เขาท่าสีเอาบ่เขาก็บ่จัก
บ่เอาเอาถ่ายรูปเพิ่นเนี่ยปี
เออ
ถ่ายรูปเพิ่นเนี่ย ถ่ายเป็นรูปเป็นรูปอันนี้นะ
เออบ่เอาทุกคนบ่
เออ บ่บ่ถ่ายอันนี้นะเออเบิ่งแน่นุทุกคน เออ เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังบุญ กดแตะ เออเพิ่นเฮ็ดอีหยังบุนี่ โอ้ไหนมาบกหลายนะทุกคนเออเออบ่แน่ ค่อยคือสะอ่อนเฮือนไม้เฮือนไร่เพิ่นน่ะเป็นตาหนาวแท้อู้เพิ่นฝ่าปอกๆอยู่ โอ้ยแปลงหยังน้อ โอ้ย เจ้าหนาวบ่ <laughs> จกถุงยางเลยเนี่ยนี่หนาวยกๆเลยเนี่ยนี่
เอาไปหนาว เอาวะ
มันเป็นหยัง
โอ้ยลูกปืนแตะนี่
เออ
สร้างเองเนาะได้อย่าเฮ็ด
อืมสร้างเอง
อืมของแท้เนาะ
อ่าบ่ต้องไปหานเธอเปลืองเงิน
โอ้ยมันมีพ่อปวดย้อนทำนี่นะ
ใน แล้วแล้วบ่หน้านั่น
แล้วแล้ว
โยคือแน่นอนแต่ว่า
ได้หลายบ่ปีนี้
หมอนะเขาคือเขาเจ็บประชิดนี่
โอ้
เออเพิ่นแล้วกอดหมูนะ
แปดสิบทั้งกินทั้งขายยังเหลือ
<laughs> เออ
เหลือบ่มันเหลือนะมันหลายคน
เออหลายคนจักคนเถิดนี่
โยสิปลายไปเลย
ปู ลูกบ่ฮื้อแม่
แม่เหรอ
เอ้าทั้งลูกทั้งแม่ทั้ง
<laughs> อย่ามาแม่เหรอ
<laughs> สิบปลายนี่บ่ได้ร่วมลูกได้หรอว่ามีแต่แม่ล้วนๆหรอวะ
น่ะเบิ่งเขาแล้วนะ
นะน้องแม่ร้อนมันสิปลายคนมีแม่นเหรอวะ
กล่องยันพานอยู่
<laughs> เราเรากำลังงงกันว่าสิบปลายนี่เมียบ่เราว่าเราคิดก่อนโอ้ทั้งลูกทั้งเมียเราว่าคันบ่ถ่ายกล้องนี่สิต่อจิบ่เมียเราว่าเบ้ยได้ยังกินข้าว ตามมาโท ผู้บ่าวเพิ่นบ่เอิ้นก็เอิ้นถามเพิ่นซะเด้ <laughs> เสนอหน้าจักหน่อยเนาะทุกคน <laughs> เออ โกกมาเก็บอีเบ้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าสบายดีโอ้เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดเรือเมยสู้
อ๋อ
โอ้เมยเออ
ยีชักยาก็ไม่ได้เงิน
<laughs> โอ้เป็นอีหยังอันแนวเป็น เป็นเมยซื่อๆนี่บ่ กินข้าวแซ่บอยู่บ่
แช่บอยู่กินข้าว
อ่ะ ไหนลองหายาสิ
ด็อกเตอร์ปีไม่ถนัด
ด็อกเตอร์ปีได้เอามาไหมยา
ด็อกเตอร์ปีไม่ถนัด
เออได้ได้กินยากินหยังอยู่บ่
กินอยู่
กินอยู่เขายาไอ้หยังยากินยาแก้เจ็บแก้เมื่อยนี่บ่
อ่ะ แกงมื้อนี่
เออ จะสิว่าจังไดเนาะหมอกระจัดยาให้บ่ถือเลยบัดนี้
คันว่าเมยเนี่ยหมอแห้งเมย
เออคันว่าเหมือนเนี่ยหมอกับเมยคือกันตอนนี้นะหมอก็บ่จักสิเอายาหยังให้กินเนาะเออบ่ได้ไปให้ไปได้เลยเมย นอนแต่อยู่นี่ เมยแล้วก็นอนนอนแล้วก็ลุก
อืม
เออเท่านั้นตัว
อยากกินข้าวแล้วก็กิน
มันก็สบายสุดปานนั้นละตัว
อืม
บ่ต้องไปหยัง
สนุกเลยสนุกเลยมาจากเมยนะ
เจ้าเมื่อเจ้าก็นอน
ใส่เมื่ออย่าไปหน้า
เอ้ยเมื่อจะไปหน้าค่ะจะ
เมื่ออย่าไปทางให้
จักหน่อยขวัญพ่อลูกได้ผันไปเอง <laughs> ไปบ่ล้มใครละบ่ล้มล้มมาอีผันนักอี
เออ
คืออย่าอยู่บ้านเลยเด้ล่างไปแล้วย่างไปเอง
แท้และลักไปแล้ว
เออลักไปบัดนี้ย่างเพิ่นควงหัวบ่ได้ก็ล้มมาพาไปซักยาคือกัน <laughs> เออกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี่ บ่เยอะผู้สาวผิงไฟ ผิงไฟแล้วได้คือขวดลุมอุ้มลุมอุ้มว่าแม่นอันอีหยังก็ปีสโมก <laughs> เจ้ามูเจ้าคือเฮ็ดสโมกคักแท้
หนาวเฮ้ย
มันอุ่นมองไหนอันนี้นะเขาถามตอนนี้นี่นะสโมกปานนี้นะ
หนาวนะกะปิ้งมื้อเช้ามานะ
เฮ้ย กะฟีงแล้วมันหนาวเนาะบ่ได้ไปดอกหน้าบ่
ไป
จักน้อยบ่ ไปเร็วหลายมันเมื่อยหลายเนาะไปสวยๆเอาเอาไปเลี้ยงโง่บ่ได้เฮ็ดแล้วละบ่น่ะเข้า
ไปเลี้ยงโง่ แล้วล่ะ
แล้วแล้ว
แล้วก็ยังเข้างานล่ะ
เออโอ้เฮ็ดหลายตัวซั่นน่ะ
เออยังเข้างาน
เออ ไสเฮิดเจ้าอยู่ไส
นี่
โอ้เฮิดหลังนี้บอกว่าแม่นอยู่กับเฮิดหลังนี้ <laughs> เออสบายดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เกิดไม่เท่านั้นล่ะ ไปด
เฮ็ดอีหี ยังอันนี้นะสารอีหยังอันนี้นะ
ข้าว
โอ้สารติบข้าว
เออ
เออขายบ่
ขาย
ขายแนวใด
สาวห้าแหละ
หน่วยหนึ่งสองห้าบ่
เออหน่วยมันสาวห้าซ้ำบ่มีแต่มัน
มีอยู่บ่สิซื้อ แน่
สารน้ำ
เอาหมดแล้ว
โอ
สารไปน้ำเขาเอาไปน้ำแล้วแล้วเขาเอาไปแล้วเอาไป
้ อัดมันสิแล้วมื้อใดอันนี้นะ
จังเลยประมาณ มื้ออื่นไปแล้วจะแล้ว
หนังคุยแล้วเด้อบัดนี้สิเอาติบเข้า
นางเฝ้าเอา
มันมันอันน้อยอันใหญ่ทำใด
ซ้ำนี้เลยสาวห้า
ซ้ำโอ้ซ้ำนี้ซ้ำห้ามีหลายราคาบ่โอ้มีหลายอันรุ่นบ่
เออลายราคารุ่นใหญ่ก็แปดสิบ รุ่นใหญ่
บ่บ่เอาอันใหญ่ดอกอายค่อยมันกินติบข้าวมันบ่ได้กินข้าว
เออซ้ำนี้เลยสาวห้าซ้ำนี้
เออเอาปีจับกล้องเขารู้เรื่องเริ่มเริ่มแขนร้อยแล้วตอนนี้ เออสายมันมีอันโตแล้วอยู่บ่
แล้วเขาเอาไปสิว่าแล้วแล้วเขาเอาไปแล้วเอาไป
เอาไปเออที่ไหนมันเป็นจังไดเสียค่อยๆเบิ่งดู
ฮะ
ติบสูงซ้ำนี้บอกคือจังไดนี่
ติบนะบ่แล้วยังละพับเขิงเอานี้เลย
โดย โอ้พับเครื่องขึ้นโอ้พับเครื่องนี้
เออพับ นี่เลย
โอ้แสดงว่าความยาวสิจังซี่บ่
อืม เออ
เออติบเครื่องขนาดนี้
เออ
สาวห้าขาดอันใหญ่แปดสิบ
เออแปดสิบ
แปดสิบกับร้อยกว่าเนาะ
เออร้อยกว่าแล้วนี่เขาก็ไปได้นี่
คันค่อยลัดคิวได้อยู่บ่
เออเจ้าได้อยู่แล้วได้
ค่อยถ่ายเป็นหลักฐานเนี่ยนี่มื้ออื่นมาพ่อก็จะมาทวง
เออ เออ
เพิ่นหาก็ซอยเข้า
เออสาวห้าบ่
เออสามห้า
อัน สิว่าจ่ายก่อนหรือว่าสิมื้ออื่นจังจ่าย
มื้ออื่นจังจ่ายแล้วคนเลยจังจ่าย
กดดันกดดันขนาด โอ้มีสายให้นำอยู่แม่นบ่
ฮะ
มีสายอยู่พร้อมบ่
เออมีครบหมดนั่นแหละเฮ็ดแล้ว
เอ อ
ค่าสยัดข้าวใส่นั่นแหละ
ตาแต่ยัดข้าวเซอร์
อืม
ค่อย เออข้อยสิเอาอันนี้ละติมันไกลแล้วเนาะคันสิสั่งอันใหม่ก็สิหลายมื้ออีกแหละ
เออ
เพราะว่าสิซื้ออันสิเอาเมือไทยอันนี้น่ะสิเอามือฮื้ออ้าย
เอออยู่ไทยบ่
จ้ะ คันว่ามีบ่คันว่ามีก็สิซื้อมือเลยจังซี้น่ะ
มี บ่บ่มีเด้
คือว่าแล้วเพิ่นขายถูก
อ่า
เนาะถูกบ่เจ้าว่าถูกบ่
ถือ
เนาะเพราะว่าข้อยก็บ่รู้ว่าราคาติบข้าวนี่ปกติสิเท่าใดแต่ว่ารู้สึกว่าสิค่อนข้างแพงอยู่อยู่อยู่บ้านข้อยข้อยก็ซื้อแพงเติบน่ะนะ
เออ เออ
แต่บัดนี้อ้ายข้อยมันบ่ทำให้ มันกินติบข้าวข้าวมันบ่กิน <laughs> ข้อยซื้อมาเดี๋ยวนี้ข้อยมื้อใหม่มันก็เฮล่ะติบข้าวน่ะ
เออ
บางคนบ่รักษาข้อยก็เลยสิซื้ออันราคาส่ำนี้ล่ะเฮ้อเออ อันนี้นี่
บ่อนเจ้าอยู่ไทยนี่เคยไปอยู่บ่จังหวัดอุดรบ่
ไปเคยไป
เคยบ่
ข้อยพออยู่กะซีนได้บัดนี้คนละซนโยนได้บัดนี้ข้อยอยู่เจอพุ่นแล้วแล้วก็ไปอยู่
อยู่ อยู่กาฬสินธุ์
เออ อันนี้นะมื้ออื่นข้อยสิมาเอาเด้อเจ้าอยู่เฮือนเบิดมื้ออยู่บ่
เออหมดมื้อมื้ออื่นตอนแรกมาเอา
ตอนแรกมาเอา
เออ
เออ
โอเค
ประมาณจักโมงอีเพาะแล้ว
เออสามโมงก็แล้วแหล้ว
เออคันเฮา
โอเค
บ่ทันฮอดแล้วสามโมง
แล้วเราก็เอามา
เออ คันว่าบางเทื่อจุเฮาก็มาค่ำกว่าหั้น
เออสามโมงสี่โมงก็
อืม
โดย
แล้วแล้ว
เออ เอาเป็นว่า ประมาณนั้นเราก็มาเอาโลด เดี๋ยวอันนึง โอเคขอบคุณหลายๆเด้อสนะโอ้
เออ
ยได้ทั้งติบเข้า
ได้ติบข้าว
คือว่า
เมื่อ
แล้วบัดนี้
ไปเท่านั้นเสีย เป็นไปทางอุดรนั่นคือว่าเด้อสู่เจ้าบ่ได้ไปท่องเที่ยวอยู่บ่ฟ้านั้นนะ
เออ
แถวอัน
ไป
ขึ้นไปทางอันอำเภอพือแถวนั้นนะ
บ่ได้ ค่อยก็ไปเลยอยู่ แต่ว่าหั้นบ่มีธุระก็บ่ค่อยได้ไป อืมเพราะหมู่ข้อยได้อยู่กสิณ
เออก็ได้ไปเสีย พ่อจังหวัดนั้นนะ
เออ
พี่น้องข้อยได้อยู่หันอยู่จังหวัดอุดรนั่นแหละอยู่ เดี๋ยวนี้นะแต่เก่าเขาอยู่อำเภอผือเดี๋ยวนี้เขาเป็น
เออ
เป็นอำเภอนายุ่งเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ติดต่อกันอยู่
มันบ่ได้ติดต่อเลยจึงจะเฮ็ด
โอ้เยอะเยอะพอ
หลังเทื่อไปจะเฮ็ดนั้นเฮ็ดเด้
เออ เออ เอาเอาอันเจ้าอัน บัดเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาค่อยจั่งสิมาเอาข้อมูลไว้ว่าไปจั่งใดจั่งใดเดี๋ยวค่อยสิถามเพราะว่าข้อยก็มีคนนั่นรู้จักอยู่หั้นอยู่นั่นน่ะถ้าเขาถามแต่มีรูปมีหน้ามีตาอยู่ตั่ว
เออเออ เออ เออ ถ้าบ่มีรูปสิมีแต่ชื่อนั่นแหละ
บ่มี เออ มีแต่ซื้อซื้อ
เออ
แต่ว่าติดต่อกันได้อยู่บ่
บ่ละบ่ละบ่
ไม่ได้ติดต่อได้หลายปีแล้ว
บ่ได้ติดต่อได้หลายปีแล้ว
คล้ายๆว่าเราหาญาติเราบ่เห็นแล้ว ตอนนี้ว่าอยู่ไสไปจั่งใดประมาณนี้
อืม แล้วมัน
เออ
น่ะ
มันละบ่ยือบ่ฮู้จักแล้วจะได้เดี๋ยวนี้น่ะจะได้
โอ้
เป็นลูกบ่รึเป็นญาติ
หลาน
เป็นเป็นหลาน
เป็นหลานแต่เป็นคนลาวเรานี้ แล้วไปอยู่พู้น
เออคนลาวน่ะไปอยู่พุ้น
ผู้หญิงผู้ชาย
แม่
ผู้ชายแต่เก่าเขาก็อยู่พุ้นเลย
แม่เฒ่าแม่เฒ่าน่ะไปอยู่นำลูกชายลูกชายอยู่พุ้นวันนี้แหละแม่เฒ่าละเสผู้นี้ก็ไปไปอยู่นำแต่ข้าวยังน้อยนะ
จ้ะ
และแม่เฒ่าเสแล้วก็มายังแต่น้าบ่าวแล้วจักมันตายจักมันยั่งเดี๋ยวนี้น่ะนายมีฮู้จักในนั้นโดะน้าบ่าว
เออ เออๆเข้าเจอ
ยังแต่หลานหาหลานก็
แล้วก็ลูกละ ลูกน้าบ่าวนะก็มันฮู้จักหมดทุกคนซื้อจ้าเขา
หลานก็เอา โหอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีจังหวัดร้อยเอ็ดก็มี
เออๆๆหนูน่ะอยู่หั้นล่ะอยู่กสิณหั้นเพราะว่าคันว่าอยู่อำเภออยู่ผือนั่นรู้จักอยู่มีคนรู้จักอยู่นั่นนะแต่ว่ามันก็สิหาง่าย
เออ หามันน่ะ เออ
แต่คันให้มีหน้ามีหยังก็สิหาง่าย แต่ว่าคันบ่มีหน้าก็
แม่น
เออ
มีแต่ซื้อก็
เออ
อย่าช้าแหน่ก็ธรรมดาเนาะเราก็บ่จักว่าเขาอยู่ไสมันก็ใหญ่เติบ
เออสาเออ
<laughs>
เออ
เออ
อายุเพิ่นจักปี
โยตอนค่อย มาน่ะแม่นบ่ ห้าสิบหกสิบผู้
โอ้
แล้วก็มงห้าสิบป่ายนี่แหละ
โอ้ อยู่หันเนาะโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเอาติ๊บข้าวจะสิมาถามใหม่จะสิมาเอา
เออ
เอาซื้อเอาอย่างไว้น่ะนะจะสิถามเธอโอเคแล้วไปเลาะต่อแล้วบัดนี้ซ้ายบางร้านน้ำปั่นนั่นย่างไปทางนี้บอกเขาว่า
เออ เออนี่เด้นี่นะ
เคยแล้วบอก
นี่นะ
นี่นี่นี่
โดย
นี่นะนี่นะเพิ่นว่า
เออ
โอเคก็คุณหลายๆจ้าก็คุณหลายๆจ้าก็คุณหลายๆจ้าโอ้ทุกคนโมเมนต์ร้านนี้บ่
ขอบใจ
ย่านแม่นหานนี้อยู่
สบายดี
แม่ค้าอยู่อยู่บ่
ร้านนี้บ่ขายน้ำปั่นเออแมนอยู่
ปั่นมีอยู่บ่
เอาเจ้าขายอีหยังสะ
น้ำปั้นชอบขายนะ
มันหนาว
อะไร
บ่ได้กิน
เศร้าแล้วบ่ได้กินแล้วทุกคน <laughs> เราบ่ได้ขายเลยกะหน้าสิบ่พ้นกะแลบมันใส่มะพร้าวแล้วเบิกส่งแล้วนี่นะ <laughs> ร่างกายต้องการน้ำแล้วตอนนี้นะเอออันนี้นึงอีหยังสะ
นึ่งไข่
ไข่ลูก
นึ่งไข่
เออ
ไข่ลูกอ่ะ
เออ กะสีข้าเจ้าแล้วเพราะว่าค่อยกะบ่เป็น
บ่ถนัดเลย
เออบ่ถนัดแล้วบ่ เออมันเป็นปีกหมูอันนี้ โอ้เราบ่ได้ขายแล้วบ่ได้ขายนังเลยกาแฟกาแฟบ่มีเลย เสียหายแล้วนี่ เดินทางมาไกลเติบนี่ <laughs> มิดจีรีแล้วทุกคน เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้ฟ้าวเนาะทุกคนแล้วก็สาวผู้ไทยกับสีคืนเมื่อซะก่อนเพราะว่า แบตกล้องแบตหยังกับสีเบิดแล้วก็เดี๋ยวมืออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะทุกคนว่าเป็นจังไดเพราะว่ารู้สึกว่าเพิ่นบอกว่าเฮิรนนี่จะประมาณร้อยร้อยกว่าหลังคาเนาะทุกคนแล้วก็ห้วยเฮาบ่ยังกลับไปทางเก่าบ่ปี
มันสิเกี่ยวไปนี่ได้อยู่
บ่แล้วเห็นแล้วผลก็สิไปเป๊กเหล้าแก้วนั้นนั่นเลยเพิ่นเอิ้นเพิ่นบอกว่าคนลาวเอิ้นกินหยังก็กิน
บ่ว่าเจ้าก็ยังเป็กปานนั้น
เอาเพิ่นเฮาย่านเฮาเสียมารยาทเด้ <laughs> เพิ่นเฮาก็ย่านเฮาเสียมารยาทเฮาก็เออต้องกลับขึ้นไปได้ เพิ่นบอกว่าอันกาแฟเมืองลาวเนาะโอเคเนาะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้กะสิพอไว้ส่ำนี้ เดี๋ยว มื้ออื่นเฮาสิมาเอาติ๊บเข้าเฮาสิมาต่ออีกเป็นคลิปนึงเนาะทุกคนคลิปนี้กะพอไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย